เวียร์ทนไม่ไหวยอมบอกแล้วผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด ทำเอาฮือฮาในโลกออนไลน์เมื่อพิธีกรชื่อดังอย่างบอยวันบันเทิงได้กล่าวกลางรายการว่า พระเอกหนุ่มเวียร์ และเบลล่า ราณีได้ยุติความสัมพันธ์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับความเข้าใจกันจนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆไว้ ในฐานะพี่น้องท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ล่าสุดเป็นรูปอีโมจิร้องไห้และคอมเมนต์ภาวนาว่าข่าวการเลิกราครั้งนี้ขอให้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เบลล่าก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้โดยได้บอกว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราสองคนรู้จักกันมานานแล้วเรียนรู้ศึกษากันมาตลอดแต่เมื่อเรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกันก็มาตกลงกันปรึกษากันว่าจะเป็นพี่น้องรายละเอียดขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ เรียกว่าปรับสถานะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกันนะคะสำหรับภาพที่ชาวเน็ตออกไปเห็นทั้งคู่ยังไปทานข้าวด้วยกันนั้นเบลล่าชี้ว่าเป็นภาพเก่าเมื่อปีที่แล้ว ส่วนประเด็นมือที่สามยืนยันว่าณตอนคุยกับเวียร์ เพื่อลดสถานะจากคนรักมาเป็นพี่น้องที่ห่วงใยไม่มีเรื่องมือที่สามแน่นอน ถามว่าทำไมตนเข้มแข็งขนาดนี้ เจ้าตัวบอกเพราะเลิกกันด้วยความเข้าใจกันและครอบครัวด้วย ทำให้เข้มแข็ง สุดท้าย เบลล่าขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่ส่งมาให้ ล่าสุดเผยภาพคุณแม่ที่สวยอมตะ พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เวียร์ สิบเก้า เผยภาพคุณแม่สมัยสาวๆที่ถ่ายภาพกับเพื่อนๆเห็นภาพคุณแม่พลอยไพลิน แล้วมาเทียบกับปัจจุบันคุณแม่พลอยไพลินยังคงความงามไว้อมตะแถมยังโพสต์อีกว่านี่แหละผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด ขอเป็นกำลังใจให้คุณเวียร์ และคุณเบลล่า และครอบครัวทั้งสองฝ่ายมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวและภาพข่าว ค่ะ